ก็โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ เราจะมาเล่นเกม Grand Theft Auto V Online นะครับผมก็เป็นเกมยอดฮิตนะ มีใครแบบเล่นแบบผมบ้างอ่ะ เอาเอาโอ้โหดูดูดูมันเหลี่ยมครับ แล้วมันไม่เล่นหรือเปล่าอ่ะ มันไม่เล่นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวครับผมโอ้ดีที่สี่เลย อะไรวะ มันจะบีบทำไมอ่ะมันเล่นเป็นหรือเปล่ามันออกอ่ะหัวห้องนะเมื่อกี้ โอ้ได้ที่สี่เลยโอ้ย โดนเขาแซงไปหมดครับมีโอกาสตามทันไหมเนี่ย อ่ะมีโอกาสตามทันไหมเนี่ย แล้วเออส่วนมากผมจะเล่น FiveM เป็นส่วนมากนะครับ แต่ว่าก็เปลี่ยนแนวบ้างครับ ก็อยากมาเล่นเกมแนว ออนไลน์บ้างออนไลน์แบบปกติอ่ะ คนเล่นก็เยอะอยู่แล้วนะส่วนมากก็จะมีแค่ฝรั่งครับคนเล่นเยอะนะเอาแซงไปดิ สามใครครับ ดีครับดูตัวกูหาเพื่อ จบไม่สวยนะน้อง กูเนี่ยจบไม่สวยนะเนี่ย ย่ามันโดดแซงกูเลย ย่ารถโคตรแรง นี่ชนไป <laughs> ตัวทีไอ้น้อง ตามขึ้นมาให้ทันก็แล้วกัน ที่ดีเป็นนะ รถกูอืดยังวะ ย่า โอ้ย หนังโคตรสวยครับทุน ออกแล้วหนึ่งคนในหัวห้องไอ้วิน ไปครับสวยโอ้โห เกือบตกแล้วมันล่ะ ดีได้อยู่ได้อยู่ไปไปไป ไอ้สองคันข้างหน้านี่ก็แรงจัง ก็คือรหัสผมก็เป็นรหัสเพิ่งเล่นนะครับผม วิวก็ยังวิวต่ำๆเลยผมไม่น่าขับรถ น้อยๆอ่ะ จริง เอาวะตามทันแล้วทุกคน ก็มีโอกาสมีโอกาสได้หนึ่งนะน้องที่ขับ ที่ขับในไฟเอ็มมาบ่อยแล้ว ที่ก็เซียนเป็นธรรมดา แต่ว่าก็ไม่ได้ขับ ถึงอะไรเรื่องบางอลังการขนาดนั้นนะน้อง เสียงด้วย เนี่ยมันพลาดกันอะไรกันตรงเนี้ย ผมไม่พลาดแน่นอน เนี่ยเอา จัดกลัวพลาดนี่หว่า มึงพลาดแน่นอนเหี้ยไม่พลาดวะ เหี้ยกูกระแทกแล้วมันรถมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเมื่อกี้โอ้โดนแล้วกู เอ้ยรถรถรถมันก็แรงด้วย อย่าไอ้โง่มาดิ พอดีเล่น FiveM บ่อยนะครับก็ประมาณนี้แหละ ขาก็ แข่งกี่รอบครับเนี่ย สองรอบเหรอได้อยู่ได้อยู่ ออกไปแล้วหนึ่งคนนะครับตอนแรกก็มีแปดคนนะไม่รู้ว่าหายไปไหนหมดแล้ว เอาดิ โอ้ยที่หนึ่งที่สองมัน เบี่ยงกันแซง อยู่นะ โอ้จะตามทันไหมเนี่ยดูแล้วรถมันก็แรงจริงนะครับง่ายนะ ดีสวย เพราะว่าไอ้คันหลังมันพลาดแน่นอนนะเมื่อกี้ เดี๋ยวมันก็ตามตูดมาแล้วแหละ เนี่ยเอารถมันแรงจริงอ่ะ โดนกูแซงไปดิ เนี่ยเราลงไม่สวยเลย เรียบร้อยกูโดนแซงไอ้เหี้ยโอ้ย ลงท่าไหนวะกูเนี่ย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เนี่ย อีโชว์เป็นสเต็ป เอาหน่อยเว้ยจะถึงเส้นชัยแล้วไอ้เหี้ยรถกูลงไม่สวยเลย มันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรตรงนั้นนะขนาดนั้นนะ ไอ้เหี้ยแม่งตามไม่ทันแน่เลย โอ้โห เอาวะ มันนะครับเล่นแบบนี้ผมสนุกนะ สนุกกว่า FiveM นะครับ FiveM ไม่มีนะครับแบบนี้ อาจจะมีครับเป็นของฝรั่งนะ สร้างด่านกันเองเอา แล้วดูโอ้โหไปไกลเลย ตามทันไหมเนี่ยโอ้ย ไปลูกพ่อไป ก็มีโอกาสตามทันอยู่นะ เนี่ยคนไปหนึ่งทีเอารถรถกูเสียหลักอีกแล้วอะไรวะ ชนนิดเดียว คุมไม่ได้เลยรถเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย ตามทันไหมเนี่ยไปแล้วจ้า อย่าพลาดนะไอ้สัส เออตอนแรกกูพลาดตรงเนี้ยกูโดนแซงเลยไม่รู้เป็นไรเนี่ยแค่นี้ก็พลาด น่าจะได้ที่โหลนะครับผม ก็คือออกตัวก็ไอ้เหี้ยนั่นแม่งออกแล้ว กูขี่ไปไหนไม่ได้เลยเหี้ยเออ เอาอะไรอ่ะเป็นไรอ่ะเมื่อกี้เจอทำอะไรอ่ะ ป้อมอะไรอ่ะ ที่สองก็ยังดีไอ้หนุ่ม เนี่ยเข้าเส้นชัยแล้วไม่ทันแล้วครับทุกคน เอาอะไรอะที่สองมาดิ ทันไหมเนี่ยโดนแซงไหมเนี่ย เอามาไอ้หนุ่ม ดิฟเข้าเลย ในที่สองครับทุกคน มาครับมาครับเอาเรื่องครับ โอเค เจาะไปเจอกันด่านต่อไปเลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนมาต่อกันด่านที่สองกันเลยนะครับ ก็รอนานไปหน่อยนะรอนานจริงอ่ะฝรั่งมันพีเอ็ก ไปครับ go go ดูตูดใครทันไหมเนี่ย ขอดูตูดหน่อยพี่ ดีนะผมไม่เอาอ่าสกายไลน์สามสองมานี่ตามเขาไม่ทันแน่ รถผมยังไม่ได้ทำเครื่องนะทุกคนวิววิววิวน้อยคือ ยังทำเครื่องไม่ได้ เอาจังหวะนี้ครับดูตูดไป เอารถใครแรงกว่าได้เปรียบนะครับแบบนี้ เอาเอาเฮ้ยบาป ไอ้เนี่ยเนี่ยกูช้าเหรอเมื่อกี้ ถามจริง เอ้ยรถกูอืดยังวะ เอาเฮ้ยทำไมเขาแรงจังอะ เนี่ยชนไปดิ ไม่รู้จักบีกอะเฮ้ยขับรถมันก็บีกหน่อย เดี๋ยวดูดูดูไอ้ทีหนึ่งอะคันข้างหน้าดู ก็ frame rate กระชากนิดหน่อยอะไม่รู้เป็นอะไรนะแบบบางทีมันก็พุ่งร้อยนิด เล่น FiveM ยิงแบบขึ้นร้อยอะมันกระชากมัน lag อะขนาด frame rate ร้อยนะมันมันไม่ได้ lag แบบ เฟรมแบบยังไงอะแบบเหมือน frame rate น้อยนะแบบ เวลาทำอะไรแล้วมันร้อนกระชากไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไม่ไม่เป็นไม่บ่อยมากนะครับผมไป ลุยต่อ ตามกูให้ทันนะไอ้หนู แต่ว่ากูต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ก่อนนะจังหวะเนี้ย อย่ารถก็เลี้ยวยากนะครับทุกคน ไป แล้วดูไอ้ที่หนึ่งโอ้โห เดี๋ยวพี่แกอยู่ข้างหน้านะแล้วดูผมอยู่ข้างหลัง ผมไม่เคยแบบเล่นดันแบบนี้เราแบบอยู่ข้างหน้าสุดนะ น่าจะเป็นคนที่เวลเวลอยู่ที่สูงอ่ะจะได้ อยู่แบบข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย จริงผมว่าน่าจะใช่ อะไรเนี่ยถ่ายรูปอะไร แคมป์แคมป์อะไรเนี่ยไปตามเขาไม่ทันแล้วรถรุ่นเดียวกันนะข้างหน้าเนี่ย ยี่ห้อเดียวกันด้วย ตามไม่ทันได้ไงเนี่ย นี่มันอย่าชนรถกูนะ ไปครับ เอ้ยถ้ารถไม่แรงจริงขึ้นแบบนี้ไม่ได้นะทุกคนอาจจะเป็นแบบเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยแบบนี้สวย สวยเลย ไป เฮ้ย เอ้ยแมปนี้เขาทำสวยว่ะ เฮีย เฮ้ยสวยจริงเฮีย เฮ้ยมันตามทันแล้ว เฮียแมปนี้สวยจริง ที่หนึ่งได้เปรียบเสมอนะครับคนนี้ออกก่อนไอ้คนนี้อยู่ข้างหน้าได้เปรียบ โอ้เลี้ยวยากครับรถคันนี้เลี้ยวยาก เอ้รถคันนี้ไฟฟ้าหรือเปล่าวะ เออผมว่ารถคันนี้เป็นรถไฟฟ้านะ ไม่ไม่ได้ยินเสียงแบบเสียงใส่เกียร์เลยนะ ไปแล้วจ้าวู้ เอ้ยสวยว่ะเอ้ยดูดูข้างหน้าดู โอ้โหยางสุดอะเอาเอาทำไมเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแม่งเอาจริงทุกคน เฮ้ยเอ้ยโคตรสุด เฮ้ยมันทำแบบโคตรสุดเลยพวกเนี้ย ลงลงนิ่มๆลงนิ่มๆไปไป เอ้ยเก็บโดนชนแล้วไหมล่ะกู อ่า เหี้ยมึงอย่า เอ้ยเหี้ยมึงอย่าเหี้ย กูเสียวนะ ไปครับ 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 โอ้ย ผิดพลาดทางเทคนิค ลงสวยๆขอสวยๆครับ อีดเอาเรื่องครับเอาเรื่อง อืมผมว่าถ้ามีเพื่อนเล่นด้วยนี่สนุกสร้างแบบเอาด่านของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่หนึ่งมันเข้าเส้นชัยไปแล้วครับผม เข้าเส้นชัยไปที่เรียบร้อยผมว่าน่าจะได้ที่สามแล้วแหละตามเอที่สองไม่ทันแล้ว ถ้าจะไปตามทันปะ วู้ โคตรสุด เดี๋ยวดูแมปโคตรสวย ดีเข้าด้วยเนี่ย เต็มสิบไม่หักครับด่านนี้ จริง หล่นนิดหน่อยล้อหล่นล้อหล่น เฮ้ยไอ้ย่ามึงเอารถกันกระสุนมามันก็ไม่แรงเลย มันเป็นรถกันกระสุนไง มันไม่ค่อยวิ่งอ่ะ เอาจริงๆนะมันไม่ค่อยวิ่งเลยรถกันกระสุนเอาไว้แบบทำภารกิจ เออไปเจอกันด่านต่อไปกันเลยครับผม ยาวๆ โอเคครับทุกคนมาลุยกันต่อด่านสุดท้ายขอเป็นด่านสุดท้ายนะด่านเนี้ย โอ้แล้วกูได้อยู่ที่เอาเอาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูเจอแบบเนี้ย ไอ้เหี้ยมึงไม่เล่นมึงก็ออกไปดิเหี้ยเอ้ยกูโดนแซงหมดเลย โอ้ที่เก้าครับผม แบบนี้แข่งสิบนะ แต่ว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งจอดให้กูชนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบ้าไปดิโง่โดนไปกูแซงไป แซงไปดิแซงแซงแซง ลูกๆไหลไหล ดูดูหน่อยดูหน่อย เอาแล้วดูมันกวนตีนผมโอ้ยเหี้ยแล้วมึงเจอกู เล่นสกปรกนะไอ้เหี้ย แล้วกูอยู่ที่แปดเนี่ย แล้วกูโดนดูดตูดด้วย ไอ้ด่านนี้มันสวยวะ แซงกูอีรถกูอืด ต้องเข้าใจนะรถ คนไปอ้าวอย่างเงี้ยโง่ เนี่ยโชว์โง่ นี่อ่ะเขาเล่นกันยังไงดูไว้ แล้วกูไหลไปไหมเนี่ย ไอเห็นตูดแล้ว อะไรเนี่ยข้างหน้าเนี่ย โอ้มาทางนี้ก็ออกขวา โอเค ไอ้ด่านนี้แม่งสวยนะ แล้วกูลงแม่นกว่าเพื่อนไหมเนี่ย รถกูเอียงแบบเนี้ย สวย ไปครับลูกพ่อ คันนี้มันมันเหมือนปกติมากเลยนะครับ แบบ เหมือนปกติเลยแหละคันนี้ เฮ้ยแลมโบว่ะข้างหน้ามันเป็นแลมโบอันที่ว่าอยู่ในหนังอันนี่ฟอร์สปีดไหม ใช่อ่ะคันนี้ คนละทางเลยไอ้หนุ่ม มาวัดกัน เฮ้ยมันรถมันแรงกว่าวะแล้วผมโดนดูดตูดด้วย โอ้โห โอ้โหไอ้ขาวด้วยไอ้ขาวมันเล่นทุกคน ถ้าเจอแบบนี้ผมหัวร้อนจริงนะ ถ้าแบบเล่นแบบ แมปต่อยกันเนี้ยผมผมขอจอดแบบต่อยจริงนะ เหี้ยแม่งโคตรเกิน ผมไม่เล่นเลย เอาไอ้เหี้ยอีกแล้ว ที่ที่โหลเลยให้กูที่โหลเลย ไม่ได้อะไอ้เหี้ย เจอแบบเนี้ย ใครชนกูวะ เนี่ยไอ้โง่เอ้ย เนี่ยรถกูโดนแซงหมดเลยกูโดนชนตูด แล้วกูก็ออกตัวกูก็อยู่ที่หลังเพื่อนด้วยอ่ะมันเจ็บเจ็บเขาทุกคนจริง มันต้องเวลสูงๆนะแบบเล่นบ่อยๆนะครับแต่ก็พัฒนาฝีมือกันไปนะครับ คือตามไม่ทันแล้วอ่ะจริงไกลมาก ไกลมากพอสมควร แต่ก็นั่นแหละเพื่อคลิปนะครับ คือขอโทษนะครับที่เอาที่หนึ่งไม่ได้นะเพราะว่า ดูก็รู้นะมันดูดูไอ้ฝรั่งมันเล่นมันชอบเล่นแบบนี้ครับทุกคน แล้วรถผมก็ไม่แรงด้วย ไม่รู้ว่าจะเอาคันไหนมาแล้วเนี่ย มันเท่านี้ รถผมมันน่าจะต้นน่าจะไม่ได้นะครับก็คือ แล้วผมก็โดนตามทันแล้วด้วย ขนาดมันคว่ำแล้วมันยังตามผมทันได้แล้วรถมันแรงขนาดไหนอ่ะ ไปครับไป มันตามผมมาแล้ว รถมันแรงจริงครับทุกคน อ๋อเขาเส้นชัยไปแล้วครับผม ได้ที่หกนะโดนชนไป เสียค่าโง่ไปเลย เจอแบบนี้กูน่าเบื่อจริง โอเคครับทุกคน ก็ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ ผมด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป อีกต่อต่อไปผมทำต่อแน่นอนครับ แล้วดูไอ้นี่ ไอ้นี่แหละ จอดให้ผมชนไอ้เหี้ย ดู ดูเวลมึงด้วย สามร้อยแปดสิบสาม เอ้ามึงขี่มาไหนเนี่ย คันนี้แข่งสิบคันนะครับ ได้ที่หก ได้เงินกับเขาไหมเนี่ย ต้องรอดูนะครับทุกคน โอ้อีเจอีควย ไม่เท่หรอกไอ้โง่มึงได้อยู่ข้างหน้าไอ้เหี้ย ไม่ได้เงินสักคน โอ้ได้อยู่ ได้พันเจ็ดนะ ที่หนึ่งไม่ได้แปดพัน แปดพันห้า คิดเอา <laughs> เยอะเกินนะครับน้อง โอเคนะครับผม ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม